พอประกาศแคสออกมาเขาก็แบบเหมือนมี teaser ออกมา แล้วก็มีคอมเมนต์ประมาณว่าแบบไม่อิน เมื่อก่อนเคยชอบน้องเขามากเลยนะ ตอนที่เขาแบบไม่เป็นแบบนี้ยังไม่เปิดตัวเหมือนแบบหนูกับอีกหลายๆคนที่แบบก็จะโดน feel นี้ ซึ่งหนูมองว่าแบบทำไมนะมันแปลกมากเลย เพราะว่าอันเนี้ยคือมันเป็นพื้นที่ของพวกเราด้วยซ้ำอ่ะเขาชอบซีรีส์วายนะ แต่พอถ้าเป็นแบบออกสาวปุ๊บ ฉันไม่อิน ฉันไม่ชอบ ฉันแบบเหมือนรับไม่ได้ ฉันต้องแบบดูในเฉดที่ masculine เท่านั้นอะไรเงี้ย ก็แอบไปเลยที่แบบฟังแล้วมันดูใจร้ายไปนิดนึงเหมือนกัน เฉดหนูอาจจะแบบดูเป็นเฉดค่อนข้าง feminine หรือแบบหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ้ยค่อนข้างสาวเลยออกสาวอะไรเงี้ย มันก็จะมีในมุมที่ดีและไม่ดีในมุมที่โอเคท้าทายแหละ ที่หนู happy นะก็คือเราก็จะ get ตัวละครที่แบบว่าเอ้ยเขา come out ผ่านมาชีวิตจะเป็นยังไงในมุมตัวละครที่เป็น แอล จี บี ที ต้องต้องเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย อันนี้เป็นข้อดี แต่หนูรู้สึกว่าในบทบาทในการทำงานหนูก็จะต้องแบบโดน scope ลง เพราะว่าโอเคมันเป็นภาพลักษณ์ที่เรานำเสนอออกไปสื่อออกไป หลายๆคนเขาก็จะชอบตีตาแล้วเขาก็จะเชื่อไปแล้วว่าเราจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นสิเราจะต้องสาวเท่านั้นแล้วเขาก็แบบบางทีเขาเวลาเราไปเล่นบทที่ดู masculine ขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เชื่อทั้งที่ในมุมเราเราแบบอยากให้เรามีโอกาสได้แบบลองเล่นดูก่อนเราจะแบบทำเต็มที่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเออบทบาทในการที่เราได้รับบทอ่ะมันก็จะลดน้อยลงแต่หนูว่ามองมันเป็นข้อดีเหมือนกันนะในอีกจุดหนึ่งก็ถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะมันมีบทบาทหรือในจุดที่มันเป็นจุดแข็งหรือจุดเด่นเราจะแบบอันนั้นอ่ะมันจะเป็นของเราแน่นอนอะไรเงี้ยรีวิวซีรีส์วายหรอหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยกระแสภาพรวมไปได้ดีมากมากๆแล้วก็ยินดีมากที่โอเคคนเริ่มเอาแบบคอมมู แอล จี บี ที ไปตีแผ่แล้วมองเป็นเรื่องแบบ normalize มากขึ้นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ในมุมมองหนูก็ยังจะมีหลายมุมที่อยากให้เขาแบบเสริมเข้าไปอีกในเรื่องตัวละครอะไรเงี้ยค่อนข้างแบบกลุ่มเพื่อนหรือองคาพยพในเรื่องอ่ะมันมีความแบนแล้วมันยังไม่มีความเรียวในชีวิตจริงที่แบบว่าในชีวิตจริงมันต้องมีหลากหลายกว่านี้คือมันไม่ได้มีแค่เฉดเดียวแค่หนึ่งตัวอักษรในแบบ community อ่ะมันก็มีเฉดในนั้นแบบหลากหลายกว่านั้นมากแล้วแล้วไหนจะตัวตัวแบบอักษรอื่นอีก แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส เอออยากให้แบบในตัวทุกตัวอักษรนะได้มีการนำเสนอและตีแผ่ขึ้นมาในซีรีส์วายจริงๆเพราะไหนๆเราก็พูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศแล้วเราก็ได้ใช้วัฒนธรรมของในคอมมูแล้วอ่ะก็อยากให้แบบได้นำเสนอในความเป็นจริงของมนุษย์ตรงนี้เข้าไปด้วยครับครับยินดีเลยนะครับปีนี้ยังไงก็สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วทุกคนก็ขอให้ทุกคนมีความรักดีๆนะเจ้าขอให้ความฮักและความเท่าเทียมเบ่งบานกู้ตีบนโลกนะครับ